3 2 1ครับ สวัสดีครับ เราก็อยู่กับรายการ l e t Cast Gaming ครับ วันนี้ เราก็อยู่กับคุณแชมป์ครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมชื่อแชมป์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรายการ GTA DisLike นะครับ จะมาโปรโมทเซิร์ฟกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ขับรถ ไปฐานแก๊งรัฐต่างๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะพาไป จุดเกิดเด็กใหม่นะครับ โอ้ยโอ้ย
สปินเกินครับ
แล้วระบบของเซิร์ฟนี้ก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้ แอดมินไม่เกรียนแน่นอนครับ นี่นะครับจะเป็นจุดเกิดเด็กใหม่ ตอนที่ท่านสมัครเข้ามาเล่นนะครับ ก็กรอกรายละเอียด แล้วก็รับของขวัญนะครับ หรือถ้าท่านอยากจะเป็นแก๊งไหนก็พาเพื่อนมาถึง 2-3 คนนะครับ แล้วก็จะได้รับแก๊งไปเลย ส่วน lead รัฐหรือรัฐนะครับ ก็รอ leader นั้นๆตรวจสอบหรือรอแอดมินทำการตรวจสอบนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีแก๊งเข้านะครับ ทับจอยแก๊งก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ จะมีจุดแดงๆอยู่นะครับ
จุดแดงๆรูปผู้หญิงกับผู้ชายครับ
ก็ ใช่ครับ แล้วก็จะมีรถให้ขับมานะครับ แล้วต่อไปผมก็จะไปแนะนำฐาน ชื่อแก๊งนะครับ ลูฟิกเกอร์นะครับ
ลูซิเฟอร์ครับ
นั่นแหละครับ นี่นะครับ ฐานนี้นะครับ เป็นฐานแก๊งอะไรนะครับ
ลูซิเฟอร์ครับ
ใช่ครับ ฐานนี้ก็ เคยมีคนมาเป็น lead มาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ยุบไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ จะพาไปดูฐาน ชื่อแก๊งเป็นแก๊งของเด็กใหม่นะครับ ชื่อแก๊งแวนบอยนะครับ ผมก็จะพาท่านไปดูนะครับ นี่นะครับ แก๊งแวนบอยนะครับ ก็มีคนเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีแก๊งก็จะเข้านะครับ เป็นบางชั่วคราวนะครับ แล้วต่อไป จะเป็นหน่วยงานรัฐบาลนะครับ เป็นแบบที่รู้จักเลยครับ ก็คือ นายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ยังไม่มีใครเป็นครับ ก็ถ้าท่านอยากเป็นท่านก็ ทำตัวดีๆในเซิร์ฟทำให้คนอื่นนับถือครับ ก็รอโหวตนะครับ เราก็จะ ได้เป็นเองนะครับ
นะครับ
ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะครับ ว่าจะทำ ยังไง มีนิสัยยังไง นะครับ ต่อไปนะครับ จะพาไปดูฐานรัฐบาลอีกเหมือนกันครับ เป็นฐานแพทย์นะครับ แพทย์นี้ก็มีหน้าที่ชุบชีวิตคนนะครับ แล้วก็ เพิ่มเลือดและทำการรักษาให้คนนะครับ คิดตังก็ไม่แพงครับ ถ้าเพิ่มเลือดก็แค่100 บาทเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นรัฐบาลเหมือนกันนะครับ ชื่อฐานว่า FBI นะครับ ก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มี lead แล้วนะครับ lead ชื่อตอนนี้เขาไม่ on นะครับ lead ก็ชื่อ loading teen ครับ เขาชื่อทีนนะครับ เป็นฐาน I นะฮะ ไปนะครับ
สวัสดีครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะพาท่านไปดูฐานแก๊งก่อนเลยนะครับ ก็ฐานนี้ก็จะเป็นชื่อแก๊งนะฮะ ชื่อแก๊งยากุซ่านะ
เฮ้ย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ หน่วยงานนักข่าวหรืออาชีพหนังสือพิมพ์นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทำอาชีพเหมือน แบบสัมภาษณ์แล้วก็ ประกาศข่าวนะครับ ก็ ยังไม่มีคนเป็นเหมือนกัน ก็ถ้าท่านใดสนใจก็มาสมัครได้นะครับ แล้วก็รอผลพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ครับต่อไปนะครับ ก็จะพาไปดูศูนย์รวมของทุกคนนะครับ ตอนนี้คนอยู่เยอะมากเลยครับ นะฮะ ก็ เรียกง่ายๆนะครับ เขาก็เรียกกันว่าหน้าอู่นะครับ แล้วก็จะมีรางรถไฟอยู่ใกล้ๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น ผับนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะเป็น รถของหน่วยงาน VP แล้วก็ดับเพลิงนะครับ แล้วผมก็จะพาไปดูนะฮะ หน่วยงานบริการครับ หน่วยแท็กซี่นะครับ ก็ ยังไม่มีคนเป็นเหมือนกันนะครับ แล้ว อีกหน่วยงานนะครับ ก็จะเป็นนะฮะ เป็นหน่วยงานนายทะเบียนครับผม นะฮะ ก็ ยังมี อีกหลายแก๊งหลายรัฐ แล้วอีกอย่างนะครับ ก็จะพาไปดู หน่วยงานนาวิกโยธินนะฮะ แล้วก็หน่วยงานตำรวจนะครับ ก็ อยู่ไม่ไกลนี่เองนะฮะ ก็เป็นที่รู้จักของทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ
ก็แหลกหน่อยนะครับขออภัยครับ
ครับครับ โอเคนะครับ
โอ้โหโคตรแหลกอ่ะ
นะครับก็ ต่อไปด้านหน้านี่ก็จะเป็น ฐานนาวิกโยธินนะครับ นี่นะฮะเป็นฐานของค่ายทหารนะครับใครเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะ จะโดนรับโทษได้นะฮะ แล้ว ต่อไปนี่นะฮะจะเป็นสถานีตำรวจนะครับก็ เป็นอาชีพตำรวจนะครับแล้วการสอบรัฐนะฮะ ไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่คุณคิดเลยนะครับก็ ต้องไปกรอกรายละเอียดนะครับในเพจ GtaDisLike นะครับ นะฮะแล้วก็จะแบบ คือ แล้วก็จะมีให้ฝึกก่อนสอบนะครับ สอบก็ง่ายๆครับไม่ง่ายสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะครับแต่ถ้าคนที่เล่นไม่เป็นมาสอบผมขอแนะนำนะฮะให้ได้ฝึกรับงานหรือฝึก อบรมก่อนนะครับ
ครับ
นะฮะก็จะมีการสอบการวิ่งนะฮะ ก็สำคัญอย่างมาก การว่ายน้ำนะฮะว่ายน้ำ แล้วก็ การยิงนะครับ ความแม่นนะครับความแม่นยำ แล้วก็ ความสั่งนะครับทุกคนต้องเป็นนะครับแต่ไม่เคร่งครัดมากเท่าไหร่เพราะเรื่องคำสั่งนี่ครับมันอบรมกันได้นะครับ นะฮะตอนนี้ก็ แล้วก็จะมีลุกนั่งอีก50รอบนะครับ แล้วส่วนตอนนี้นะครับก็คนในเซิร์ฟนะฮะ มีอยู่11คนนะครับตัวผมก็ on อยู่2ตัวนะครับ ชื่อเน็กซัสนี่ฮะแล้วก็ ID 6ครับโอซิลแชมป์นะครับ ก็ผมก็ชื่อแชมป์นะฮะ ส่วนคนที่นั่งข้างผม ID 10นะครับชื่อหมีนะครับ
ครับ
แต่ที่จริงเขาชื่อนายนะครับ
ครับ
แล้วก็คนหลังนะครับเป็นหน่วยงานรัฐบาลโลกนะครับ ก็ชื่ออิงนะครับแต่
แต่เขาไม่ได้อยู่ในสกายนะครับ
ใช่ครับก็ โอ้ยชนนะฮะตอนนี้ผมจะพาท่านไป ที่โบสถ์นะครับจะไปแนะนำแล้วก็แนะนำแก๊งนะฮะ
ไปโบสถ์จบนี่จบเลยไหมครับจบคลิปเลยไหมครับเข้าไปโบสถ์
โอเคครับ
ไปเลย ไปเลยพุ่งเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้นะฮะก็กำลังจะเดินทางไป
อันนี้ไม่ได้โปรนะครับผมแหลกนะครับ
ฮะ
อันนี้ไม่ได้โปรเห็นรถเร็ว มันแหลก
อ๋อครับตอนนี้นะฮะก็มาถึงโบสถ์กันแล้วโอเคครับ
ถึงโบสถ์แล้ว
นี่นะฮะก็ ง่ายๆนะครับแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นแก๊งฮะชื่อแก๊งฟ้านะครับก็ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ
โอเคครับสวัสดีครับเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ